ฉันแฉะไปหมดแล้วเนี่ย นี่นาย ฮัลโหล
เสียงใครวะ พี่หลอกกลางวันเหรอวะเนี่ย
อย่าเหยียบฉันนะ
นี่คุณเป็นใครเนี่ย
ฉันจินนี่ เป็นแม่มดในตะเกียงแก้วที่คุณเป็นเจ้าของ
ยาย ผมมาข้าวมาฝากจ้ะ
โอ้ย
ผมเห็นยายอยู่ตรงนี้หลายวันแล้วอะผมก็เลยเอามาให้
พ่อหนุ่มจิตใจดีมีเมตตา ยายไม่มีอะไรจะตอบแทน นอกจากสิ่งนี้
ไม่เป็นไรครับยาย
รับไว้เถอะนะ ถือว่าเป็นที่ระลึกที่ได้เจอกัน <laughs>
เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ ไม่ได้ ผมอยู่กับคุณไม่ได้หรอก
ไม่ ฉันจะอยู่กับคุณ คุณเป็นเจ้าของฉันแล้ว คุณจะให้ฉันถูกระจก เช็ดพื้น พับผ้า ทำความสะอาดห้องให้สะอาดเนี่ย ฉันก็ทำได้
ไม่ ผมเป็น introvert อะผมอยากอยู่คนเดียว
ฉันหงุดหงิดแล้วนะ ไปถูกระจก
นี่คุณทำอะไรผมอะ ผมควบคุมตัวเองไม่ได้ หยุดนะ
ฉันไม่ใช่จินนี่ที่เรียกเจ้านายไปวันๆค่าขาขาหรอกนะ ต่อจากนี้ ฉันจะเป็นเจ้านายคุณ
ยายขอทาน เอาตะเกียงคืนไปเลยนะ
ให้แล้วไม่รับคืนนะจ๊ะ
นี่แกเป็นแก๊งแม่มดต้มตุ๋นเหรอ
ก็บอกแล้วว่านายเป็นเจ้าของฉัน ไม่เลิกไล่ฉันใช่ไหม เป็นลิงหนึ่งวัน ถ้าฉันหายโกรธแล้ว ค่อยว่ากัน
จินนี่ ไปกินไข่ไดโนเสาร์ดีกว่า ยายทำไว้ให้แล้ว
ปะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
จากวันนั้นผมก็มีแต่เจ้านายจินนี่ตัวป่วนอยู่ในชีวิต
บาสเอกสารที่สั่งให้ทำมาเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับเจ้านาย
โอ้ goodness very good my ลูกน้อง Thank you.
แย่แล้ว เมืองแม่มดกำลังจะแตก เราต้องกลับไปช่วยเมืองแม่มดจินนี่
เฮเลเฮเลวังกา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 
คุณ เราจะได้เจอกันอีกไหมอะ
สักวันหนึ่งนะ ยังไงฉันก็เป็นเจ้านายในตะเกียงแก้วของคุณตลอดไป
โลกจะแตกไปอีก
จะไปยังอ่ะ
รอมึงอ่ะ